โอเค มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าท่อนไม้ลอยในน้ำมีความหนาแน่น 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนาะ พบว่ามีส่วนจมน้ำ1ส่วน แล้วก็ลอยน้ำ4ส่วนโดยปริมาตร ความหนาแน่นของท่อนไม้นั้นเท่าใดในหน่วยกิโลกรัม per ลูกบาศก์เมตร โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของการหาเปอร์เซ็นต์การจมการลอยอ่ะ วิธีการทำก็คือ เราต้องมาเข้าใจภาพก่อน ไอ้ท่อนไม้ท่อนเนี้ย มันวางอยู่แบบนี้ มองให้เป็นท่อนไม้นะ <laughs> หลังจากนั้นก็น้ำเนาะ ประมาณนี้ โอเค ว่ากันไป ทีนี้ส่วนที่จมของมันเนี่ย มันจม ตรงนี้คุณเพิ่งเขียนนะ จมไป1ส่วน แล้วก็ลอยอยู่ 4ส่วน ทีนี้เราก็มาดูว่า เราต้องมาหาเปอร์เซ็นต์การจมของมันก่อน ว่าเปอร์เซ็นต์การจมของมันเนี่ย จากทั้งหมด5ส่วนของมันเนี่ย คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ บางคนดูแล้วตอบคำตอบได้เลยนะ เปอร์เซ็นต์การจมของมันนะคะ ก็จะเท่ากับ1ส่วน1บวก4ใช่ไหม เพราะว่าเป็นทั้งหมดของมันคิดเป็น5เนาะ ก็คิดเป็น1ส่วน5คูณ100ใช่ไหมลูก เพราะว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ 20% อันนี้คือ 20% ที่มันจมลงไป จากหลักการที่คุณน้ำพึ่งบอกว่า ส่วนที่วัตถุมันจมลงไปจะมีค่าเท่ากับมวลน้ำที่ถูกแทนที่เนาะ มวลน้ำที่ถูกแทนที่ไปเราก็สามารถหาได้ว่าค่าความหนาแน่นของมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้เราก็มาดูเลยว่าค่าความหนาแน่นของวัตถุก็คือไอท่อนไม้ท่อนนี้ มีค่าเท่ากับ 20% ของความหนาแน่นของน้ำโอเคไหม ทีนี้เราก็แทนค่าได้เลย เราต้องดูด้วยนะว่าของเหลวที่จมเป็นอะไร ถ้าเป็นน้ำเราใช้ 1,000 ได้ แต่ถ้าเป็นของเหลวชนิดอื่น ถ้าเป็นน้ำมันมันก็จะเป็นแบบ 850 ถ้าเป็นของเหลวแบบของเหลวประเภทอื่นค่าความหนาแน่นของมันจะไม่เท่ากัน แต่ในกรณีเนี้ยโจทย์ส่วนใหญ่ในฟิสิกส์มันก็จะมีแค่น้ำกับน้ำมันไม่ค่อยเจอโจทย์อื่นเท่าไหร่ น้ำมาใช้บ่อยมากเพราะเราจำได้เลยนะว่ามันคือ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งมีทั้งหมด 3 หน่วยก็เปลี่ยนแปลงไปตามนั้นนะคะ ต่อไปกลับมาที่โจทย์ของเราเนี่ยอันนี้ก็คิดง่ายๆก็ 20% ก็ 20 ส่วน 100 ถูกไหม <coughs> โลของน้ำก็คือ 1,000 อันนี้ก็ตัดกันได้คูณกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับ 200 kgm กำลัง3นะคะ เรียบร้อย ข้อนี้ตอบข้อ 3 นะลูก